สวัสดีค่ะ โยเกิร์ตเคลื่อนไหวขอบคุณทุกกำลังใจ แม้วันนี้ยังไม่ดีขึ้นค่ะ
I'm getting stronger, step by step. The clock is
เชื่อว่าเวลาจะเยียวยาให้ทุกอย่างดีขึ้นละค่ะ หลังจากที่อดีตคู่รัก พีเค ปิยะวัฒน์ และโยเกิร์ต ณัฐฐชา ได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ เซ็นใบหย่ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับยืนยันแล้วว่าสามารถร่วมงานกันได้ค่ะ และยังเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันค่ะ
We are heroes tonight. We will fly
และล่าสุดค่ะ สาวโยเกิร์ตเองก็เดินหน้าใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง พร้อมเคลื่อนไหวขอบคุณทุกกำลังใจและการ support ต่างๆ นอกจากเวลาที่จะช่วยเยียวยาให้ดีขึ้นแล้ว อยากขอบคุณทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนจากทุกคนค่ะ มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้โยก้าวข้ามช่วงเวลาที่เลวร้ายของชีวิตไปได้ วันนี้ยังไม่ดีขึ้นหรอกค่ะ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นทีละนิดนะโย เชื่อว่ามันจะดีในที่สุด อยากขอบคุณตรงนี้ค่ะ
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.